สวัสดีค่ะกลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัท Thorauto นะคะ วันนี้ออมจัดรถเก๋งสวยๆ มารีวิวให้ชมอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FC นะคะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว E รถปี 2018 ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะ หากใครดูคลิปนี้มานะคะออมจัดของแถมไปให้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรม diamond cut หรือว่ากล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถสีขาว รายละเอียดด้านข้างตัวรถนะคะ คันนี้นะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงาน มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเลย มาดูในส่วนของภายในนะคะ คันนี้ได้เป็นโทนสีดำนะ ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังค่ะ เดินด้ายสีแดง ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย มาดูในส่วนของหัวน็อตฝาประตูกันนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆเลย แผ่นเพจ ยังติดอยู่ที่เดิมนะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย มีถาดรองเท้าไปให้นะคะ หากใครไม่ชอบถาดรองเท้านะคะ ออมแถมพรม diamond cut ไปให้เลย ในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียม มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลย เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านล่างนะ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบเลย ด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะคะ เหลี่ยมสันคมชัดค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆเลยนะคะ แผงประตูนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆเลย พวงมาลัยนะ ได้เป็นแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย วิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ฟัง FM AM ก็ได้นะคะ แอร์ได้เป็นแบบออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยฉีกขาดเช่นเดียวกันนะ นี่เบาะตึงๆเลย มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย ไม่มีการรั่วไหลหยดซึมของคราบน้ำมันเครื่องเลยนะคะ รอยแต้มสีเดิมโรงงานนะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดทุกจุดเลย หัวน็อตฝั่งนี้นะคะ ก็ไม่มีรอยไขเช่นเดียวกันนะ นี่สวยๆเลย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้ได้เป็น Honda Civic FC นะคะ 1.8 ตัว E รถปี 2018 ราคาเพียงแค่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ขอคนรายได้ 17,000 บาทนะคะ ออกคนเดียวจบเลย ไม่ต้องใช้คนค้ำแล้วก็ไม่ต้องใช้คนกู้ร่วม หากใครสนใจนะคะ รีบติดต่อบริษัท Thorauto เข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ